เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของเอ่อการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศที่จะมีการเปลี่ยนแปลงจากนี้ไปวันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบหก แล้วก็มีการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศนะครับว่าจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยสภาวะหรือปริมาณฝนที่เคยตกอย่างต่อเนื่องโดยอิทธิพล สองสาม ด้านคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ร่องมรสุมเหลือและหย่อมความกดอากาศต่ำก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปเนี่ยฝนฟ้าก็เริ่มจะตกน้อยลง และก็จะน้อยลงยาวไปจนกระทั่งถึงกลางเดือนกรกฎาคมซึ่งโอกาสตรงนี้แหละครับจะเป็นช่วงที่พี่น้องเกษตรกรจะได้มีเวลาเข้าไปดูแลบริหารจัดการปรับโครงสร้างสวนดูแลพ่นปัจจัยการผลิตวันนี้เป็นวันพุธพืชเศรษฐกิจของเราเป็นในส่วนของมังคุดเราก็คงจะนำมาสู่การเรียนรู้ในด้านของการผลิตมังคุดทางอากาศ หมายความว่าเราคงไม่ต้องมาพบกันไม่ต้องมาติดต่อกันแต่ท่านสามารถติดตามฟังได้ทุกวันในทุกวันพุธ โดยในส่วนของสาระผมก็จะไล่เป็นลำดับว่าเวลานี้ควรจะทำอะไรควรจะจัดการอย่างไรจะใช้ปัจจัยอย่างไร นี่เป็น ขั้นตอนในการที่จะให้สาระให้ความรู้แต่ก่อนอื่นขอเวลาตรงนี้ให้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆสู่เกษตรกร
ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมากทั้งดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหาคือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรได้นำเข้าอาหารเสริม ที เค ซอ ห้า เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพรวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไไซฟามิน บี เค ไซฟามิน บี เค อะมิโนเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สิบเก้า ชนิด ขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง ห้าสิบ ซีซี เท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน บี เค สินค้าคุณภาพจากไซโฟ บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ในปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดยบริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน แต่ถ้าหากว่าต้องการสินค้าดีมีรายการพิเศษลดแลกแจกแถมมากมาย แล้วก็ยังมีรางวัลใหญ่ที่จะไปรุ้นในตั้งแต่รถจักรยานยนต์สามคันสร้อยคอทองคำอุปกรณ์ไฟฟ้าและรางวัล สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับเราทราบกันอยู่แล้วว่าในส่วนของพืชเศรษฐกิจของเรานั้นก็จะเป็นในส่วนของมังคุด พี่น้องเกษตรกรครับในฤดูกาลที่ผ่านมามีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านประสบความสำเร็จกับในเรื่องของการผลิตมังคุด โดยในส่วนของได้ทั้งปริมาณได้ทั้งคุณภาพแต่ก็มีพี่น้องเกษตรกรอีกส่วนมากทีเดียวเช่นเดียวกันก็อาจจะอยู่ในระดับปานกลางคืออาจจะมีผลผลิตบางช่วงได้ราคาดีบางช่วงนั้นก็อาจจะอยู่ในช่วงของราคาที่อ่อนตัวลงและก็มีอีกหลายสวนเช่นเดียวกันครับเห็นว่ามังคุดเป็นพืชที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ก็ทำการเปลี่ยนแปลงพืชนั่นก็คือมีการเปลี่ยนพืชไป ในส่วนของในฤดูกาลที่ผ่านมานั้น มีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านให้ความสนใจในเรื่องของแนวทางการผลิตมังคุด ซึ่งผมเองนั้นในฐานะที่เป็นผู้ทำงานศึกษาวิจัยแล้วก็ใช้ระยะเวลาตรงนี้ในการศึกษาอย่างยาวนานจนกระทั่งเราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จ นั่นหมายความว่า ในส่วนของความสนใจเหล่านี้เนี่ยผมเองก็ได้แจ้ง ผ่านทางรายการแล้วนะครับว่าในทุกวันพุธ เราจะเริ่มต้นทำสวนมังคุดกันโดยทางอากาศ ก็หมายความว่าท่านเป็นผู้ที่มีมังคุดท่านต้องการที่จะผลิตมังคุดคุณภาพเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้เราก็ติดตามฟังกันในทุกวันพุธโดยเราจะนำเสนอเป็นลำดับขั้นตอน ในแต่ละช่วงแต่ละช่วงซึ่งท่านสามารถที่จะเรียนรู้ ในความรู้ตรงนี้ได้และสิ่งที่ผมนำเสนอนั้นอาจจะแตกต่างจากตำราอาจจะแตกต่างจากนักวิชาการอาจจะแตกต่างจากบุคคลหลายคนแต่ขอให้มั่นใจครับว่าประสบการณ์ในระยะ ที่ผ่านมากว่า สี่สิบ ปีที่เราคลุกคลีอยู่เนี่ยและเรามีงานวิจัยกว่า หก ปี ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากร้านชัยพฤกษ์และบริษัทเจียไทย มั่นใจในผลของการศึกษาตรงนี้ได้ ดังนั้นเราก็จะมาเริ่มต้นจากในพุธสัปดาห์นี้นะครับนั่นก็คือเดือนมิถุนายน วันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถามว่าทำไม สิ่งหนึ่งที่ผมเองนั้นอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจ ก็คือ เราจะต้องเข้าสู่กระบวนการ จัดการการวางแผน พี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ตั้งเป็นประเด็นคำถามว่าอ้าวแล้วเรื่องของการตัดแต่งล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับ ในกระบวนการตัดแต่งนั้นเราต้องเข้าใจว่าการตัดแต่ง มีเหตุผลสำคัญก็คือเพื่อที่จะปรับทรงพุ่ม เพื่อที่จะ ลด การส่วนของพื้นที่ที่จะให้เปิดช่องแสงผ่าน เป็นการที่เราจะทำการ จัดการเพื่อที่จะให้การพ่นปัจจัยการผลิตของเรามีประสิทธิภาพ และ ที่สำคัญครับก็คือการตัดแต่งเป็นการปรับทรงพุ่มเพื่อให้เกิดการแตกใบอ่อน นี่คือเรื่องที่ผมอยากจะย้ำนะครับว่าการตัดแต่ง ไม่ใช่ทำให้มังคุดออกดอก แต่การตัดแต่งเป็นการ ปรับโครงสร้างที่จะทำให้มังคุดนั้นแตกใบอ่อนดังนั้นในช่วงของฤดูกาลที่จะทำการตัดแต่งได้อย่างดีมี ประสิทธิภาพและได้ประโยชน์ก็คือในช่วงของเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมสำหรับท่านที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว ในกระบวนการตัดแต่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญส่วนที่หนึ่ง ก็ไม่ใช่แค่นี้นะครับในส่วนที่สองการปรับโครงสร้างสวนการเปิดโคนการคาดโคนการทำโคนต้นให้โปร่ง จะเป็นส่วนสำคัญที่พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ามีส่วนทำให้มังคุดออกดอกความจริงแล้วเป็นการกระตุ้นทางระบบรากที่จะทำให้มังคุดเหล่านี้แตกใบอ่อน โดยปกติในอดีตนั้นเราจะดำเนินการอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายน สุดท้ายเกิดการแตกใบอ่อน ก็มาด้วยเหตุผลตรงนี้ดังนั้น สาระในวันนี้เราจะเริ่มต้นจากในส่วนของการปรับโครงสร้างและสิ่งที่เราต้องการก็คือ การทำให้มังคุดนั้นแตกใบอ่อน มังคุดจะแตกใบอ่อนได้จะต้องมีเหตุผลอยู่สามประการหรือต้องมีส่วนสำคัญอยู่สามประการคือ หนึ่ง เป็นมังคุดที่มีอายุใบเกินกว่า สี่ห้า เดือน หก เดือนหมายความว่าเป็นมังคุดใบแก่ นั่นคือเรื่องที่เราต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นหน้าในสวนเนี่ย มีมังคุดที่เพิ่งผ่านการแตกใบอ่อนเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถแตกใบอ่อนได้ ประการที่สอง จะต้องมีสภาวะแดดแสงแดดที่เข้มแสงแดดที่ยาวนาน นั่นหมายความว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีโอกาสอยู่ประมาณสองสัปดาห์ ที่เราจะเห็นภาพ หมายความว่าความเข้มของแสง ความยาวนานของแสง สภาวะฝนทิ้งช่วง เมื่อฝนทิ้งช่วง น้ำในดินก็จะระเหยไป อากาศก็จะไหลเข้ามาแทนที่ในดิน รากก็จะทำงาน ประการที่สาม ในส่วนของการกระตุ้นโดยใช้ปัจจัย ปัจจัยนั้นเป็นการปัจจัยที่สนับสนุนทั้งในเรื่องของทางระบบรากและก็ทางใบ นี่เป็นประเด็นนะครับในส่วนของทางระบบรากเราก็จะใช้ในส่วนของ ยูเรียหรือปุ๋ยทางยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ ร่วมกับปุ๋ยสูตรเสมอ หรืออาจจะอาจจะเป็นในส่วนของแคลเซียมไนเตรต สิบห้าศูนย์ศูนย์ การลาด humic acid fulvic acid หรือการใช้ตัว ที เค พัท ที เค สนอง ที เค ซอย สอง เซอร์คอน นั่นคือการ ไปกระตุ้นทางระบบราก ในส่วนของทางใบก็จะประกอบไปด้วยปุ๋ยยูเรียคือชนิดพ่น สี่หกศูนย์ศูนย์ บวกสารสกัดจากสาลาย บวกธาตุสังกะสี บวกอะโทนิก นั่นคือสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งก็คือสารกระตุ้นหรือสาร พี จี อาร์ คือ ตัวไทโอยูเรีย ซึ่งในส่วนของไทโอยูเรียเราก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่อัตรา สามร้อยห้าสิบ กรัมไปถึง ห้าร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร อันนี้คือส่วนที่ผมให้เห็นภาพก่อน แต่ว่าในขั้นตอนในการปฏิบัติล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับ เราก็จะมาเริ่มต้นจากในส่วนของเป้าหมายหลักของเราคือต้องการให้มังคุดแตกใบอ่อน แต่เราต้องเข้าใจนะครับว่ามังคุดทั้งสวนเนี่ยในมังคุดในสวนของเราสมมติว่ามีร้อยต้น มันจะมีต้นที่พร้อมต่อการแตกใบอ่อนประมาณสัก สามสิบ ต้น มีต้นที่ยังไม่แตกใบอ่อนอีก สามสิบ ต้น และยังมีต้นที่ไม่สามารถแตกใบอ่อนได้อีก สามสิบ ต้น ซึ่งในการดำเนินการของเรานั้น ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจ เราก็อาจจะแยก ในการจัดการแต่ ในส่วนของแนวทางการจัดการตรงนี้เราก็ปฏิบัติเป็นภาพรวมทั้งหมด ถึงแม้ว่าเขาจะไม่แตก เราก็จะทราบว่าส่วนตรงนี้คือไม่แตก ดังนั้น ในกรณีเดือนที่เราจะดำเนินการคือตั้งแต่มิถุนายนกรกฎาคมเราจะเริ่มต้นจากอะไรการปรับโครงสร้างสวนก่อนนะครับการตัดยอดการตัดแต่งกิ่งการปรับโครงสร้างและการเปิดโคนคาดโคน ทำโคนให้โปร่ง นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ที่เราจะต้องดำเนินการ แต่ในการตัดแต่งในการที่เราจะต้องเข้าใจนะครับว่า กรณีของการตัดแต่งมันมีวิธีการหลากหลาย ไม่ใช่ว่าพอเขาบอกให้เราจะไปตัดแต่งกิ่งเราก็ไปแต่ง พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจครับว่ามังคุด จากการศึกษาของเรานะครับบอกให้รู้ว่า ถ้าเราไปตัดแต่งกิ่งยอดใดในปริมาณที่มาก ในฤดูกาลนั้นหรือปีการผลิตนั้นมังคุดกิ่งนั้นจะไม่ออกดอก ในทางกลับกันถ้าเราปล่อยให้ใบมังคุด ตรงนั้น ไม่มีการตัดแต่งกิ่ง เราจะเห็นใบที่มีปริมาณมีคุณภาพมังคุดยอดนั้นจะออกดอกได้เร็วเป็นรุ่นที่หนึ่ง ผมจึงอยากจะฝากว่า กรณีของการตัดแต่ง เราจะต้อง มองในหลักการสำคัญตรงนี้มังคุดต้นที่สมบูรณ์มังคุดต้นที่ไม่ได้ให้ผลผลิต ในปีที่ผ่านมาหรือให้ผลผลิตน้อย กรณีของมังคุดเหล่านี้เราจะทำการตัดแต่งแค่เพียงเล็กน้อยอย่างเช่น กรณียอดที่มันสูงเป็นกระโดงขึ้นไปเราก็ตัดได้ กรณีกิ่งที่มันพุ่งออกมาเกินทรงพุ่ม เกินกิ่งอื่นๆเราก็ตัดได้ กรณีกิ่งด้านล่างที่ย้อยลงมาแล้วปกคลุมพื้นดินหรือไปบดบังในส่วนของพื้นล่าง กรณีนี้เราจะไม่มีการตัด ตรงในตำแหน่งที่ติดลำต้น ต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าเราตัด กิ่งด้านล่างกิ่งด้านบนเขาก็จะยุบตัวลงมาถึงตัดอย่างไรเขาก็จะยุบตัวเป็นลำดับลำดับดังนั้นสิ่งที่เราควรต้องเข้าใจคือถ้าเป็นกิ่งด้านล่าง เราจะตัดปลาย เพื่อให้เขายันไว้กิ่งเหล่านั้นจะยันไว้ไม่ให้กิ่งด้านบนโค้งตกลงมา พอเขาโค้งตกลงมากิ่งก็จะดอก เพราะฉะนั้นกิ่งด้านล่างจึงเป็นกิ่งที่เราจะค้ำยันหรือตัดเฉพาะส่วนของปลายกิ่งเพื่อให้เขายันสู่ด้านล่างของพื้น ไม่ให้กิ่งด้านบนทับลงมา โคนต้นก็จะโปร่ง การตัดแต่งตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งส่วนแขนงหรือกระโดงภายในนั้นเราตัดได้อยู่แล้วนะครับอันนี้เราไม่ใช่มีข้อจำกัด ข้อจำกัดก็คือ ส่วนของการดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในกลางเดือนกรกฎาคมนี้เพราะหลังจากกลางเดือนกรกฎาคมไปสภาวะฝนจะตกต่อเนื่องตกยาวนานตกหนักตกชุกจะเกิดขึ้นเรามีเวลาตรงนี้อยู่ประมาณสามสัปดาห์คือปลายมิถุนาต้นกรกฎาคมอีกสองสัปดาห์ ในส่วนของกรณีที่ พี่น้องเกษตรกร ดำเนินการกับต้นที่สมบูรณ์ นี่คือประการหนึ่งส่วนในด้านของต้นที่สมบูรณ์ปานกลาง เราก็จะปฏิบัติเช่นเดียวกัน แต่ในกรณีที่ท่านต้องการจะปรับทรงพุ่มหมายความว่าจะทำมังคุดเหล่านั้นให้เตี้ยลงมาให้ทรงพุ่มแคบ พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่ากรณีการตัด half pruning หรือตัดหนักเหล่านี้ จะเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้มังคุดเหล่านี้ไม่ออกดอกในฤดูกาลนี้ ดังนั้นเราก็สามารถดำเนินการได้แต่ขอให้รู้ล่วงหน้าว่ามังคุดเหล่านี้จะไม่ออกดอก ผมมีแปลงหลายแปลงที่เป็นงานศึกษาวิจัยและก็มีการยืนยัน เราจึงอยากจะฝากไว้เป็นประเด็นตรงนี้ ว่าถ้าท่านจะตัดหนัก ท่านก็ต้องเข้าใจว่าปีการผลิตหน้ามังคุดเหล่านี้ต้นนี้จะไม่ออกดอกเพราะฉะนั้นเราก็ทำได้เพียงแต่เราสลับ เราสลับต้นไปนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่เราควรจะทราบ ส่วนกรณีการตัดแต่งในกรณีที่สองคือเราจะลดความสูง การลดความสูงนั้นมีวิธีการตัดได้อยู่สองวิธีการนั่นหมายความว่าพี่น้องเกษตรกรก็ จัดการ ในตามระดับของความสูงที่เราต้องการ อันนั้นคือการตัดยอด ส่วนกรณีที่สองการตัดยอดในลักษณะของเอ่อเป็นเทคนิคคือการวางเป็นก้านล่ม หมายความว่าพี่น้องเกษตรกรต้องการความสูงของยอดในระดับใด เราจะไว้แนวลำต้น ในแนวดิ่งสูงขึ้นไป หลังจากนั้นเราก็จะเลาะกิ่งขึ้นไปสู่ด้านบนแต่เราจะเหลือ ยอดบนไว้เหมือนกับเป็นล่ม นั่นหมายความว่าข้างบนจะเป็นยอดสุดหลังจากนั้นก็จะเป็นลำต้นเรียวๆลงมาจนถึงในระดับกิ่งที่เราต้องการไว้ นี่เป็นวิธีการส่วนหนึ่งที่เป็นเทคนิคของพี่น้องชาวสวนเขาเรียกว่าตัดทรงก้านล่มหมายความว่าเพื่อที่จะให้ ล่มด้านบนนั้น เอาไว้เป็นที่พรางแสงลดความเสียหายอันเกิดจากกรณีกิ่งแตก อันเกิดจากความร้อน เราดำเนินการเช่นนี้ไปสักหนึ่งปีจนกระทั่ง ทรงพุ่มของเรานั้นพัฒนาเจริญเติบโตเป็นปกติหลังจากนั้นเราจะไปตัดยอดบนภายหลังในฤดูกาลปีการผลิตถัดไปก็ได้ นะครับอันนี้คือการตัดแต่ง ที่เรียกว่าการการตัดยอด เมื่อเราดำเนินการ ตัดยอดตัดกระโดงตัดแขนงภายในหรือตัดกิ่งที่ทับซ้อน ที่มันทับกันเพราะอะไรเพราะเวลาที่เรามีผลผลิตเนี่ยผลห้อยลงจะไปเขี่ยกับกิ่งกิ่งด้านล่างหรือกิ่งกระโดงหรืออาจจะเป็นส่วนที่ทำให้ผล ของมังคุดเนี่ยถลอกเป็นรอยตำหนิ จากนั้นก็มาด้านล่างเสร็จโคนต้นครับในด้านของโคนต้นนั้นเราจะต้องเปิดโคนให้โปร่งให้โล่งคือผมอธิบายอย่างนี้ เรามีงานศึกษาวิจัยว่าถ้า เราไว้ตามคำแนะนำของเอ่อ สื่อต่างๆขออนุญาตไม่ไม่พูดถึงก็แล้วกัน เลี้ยงไว้สะสมไว้ ทั้งเศษวัสดุทั้งอินทรีย์วัตถุทั้งวัชพืชทั้งในส่วนใดก็ตามสิ่งที่เราเห็นคือมังคุดจะไม่มีการเจริญเติบโตไม่มีการแตกใบอ่อนไม่มีการเปลี่ยนแปลงเวลาออกดอกมาผลก็จะผลเล็ก ไม่มีขนาดใหญ่ แต่ถ้าเราดำเนินการนำเอาสิ่งต่างๆนั้นไปกองไว้วงด้านนอกคือเราไม่ไปทำลายนะครับเพียงแต่นำเอาไปไว้เป็นวงด้านนอก นอกรัศมีทรงพุ่ม เรากลับพบว่ามังคุดเหล่านี้มีการแตกใบอ่อนดีมีพัฒนาการที่ดีมีการต้อนรับปุ๋ยอย่างดีเวลาที่เราให้ปัจจัยปัจจัยการผลิตไม่ว่าเราจะหว่านปุ๋ยเราจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์เราจะราดอาหารเสริมทุกอย่างเขาดูจะตอบสนอง เมื่อเขามีการตอบสนองที่ดีเนี่ยเท่ากับว่าเราจะเห็นคุณภาพใบที่ดีแตกใบอ่อนสม่ำเสมอเวลาออกดอกก็จะออกดอกปริมาณมากเวลาที่เป็นผลผลก็จะได้โตเวลาที่เราใส่ปุ๋ยเคยมีงานศึกษาครับเราใส่ปุ๋ยในจำนวนหนึ่งเปรียบเทียบกันระหว่างโคนที่โปร่งกับโคนที่แน่นทึบไปด้วยเศษต่างๆผลปรากฏว่า แปลงที่เรามีการเปิดโคนคาดโคน เราใส่ปุ๋ยพบว่าผลผลิตค่อนข้างจะโตได้อย่างดีมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำเอาเรื่องนี้มานำเรียนว่าวัสดุที่มีอยู่ในโคนเราจะต้องนำเอาไปกองไว้เป็นวงแหวนรอบนอกนอกทรงพุ่มภายในโคนทรงพุ่มจะโปร่ง อาจจะมีวัชพืชบ้างเป็นเรื่องปกติครับแต่หมายความไม่ใช่แน่นทึบ ในบางครั้งนะครับเราอาจจะพบมังคุดบางต้นเนี่ยมีสภาวะของทรุดโทรมใบเล็กใบก้านเหลืองข้อสั้น ประเด็นตรงนี้อยากจะให้ท่านเข้าใจครับว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากดินเลนฝุ่นที่ไหลผ่านหรือร่องน้ำที่ไหลผ่านหรือโคนต้นที่ลึกจมลงไป นั่นหมายความว่าระบบรากเขาไม่มีโอกาสที่จะได้รับความโปร่งความโล่งหรืออากาศ บางครั้งเราอาจจะพบเห็นมีเห็ดอยู่ตามโคนต้นนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราต้องดำเนินการก็คือ แก้ไขปัญหาเฉพาะต้นนั้น เปิดโคนคาดโคนออกเปิด ร่องหมายความว่าตรงบริเวณโคนต้นที่ติดพื้นดินเราอาจจะต้องขุดลงไปเปิดร่องแล้วก็ทำให้โปร่ง ดูว่ามันมีเห็ดหรือมีตะไคร่อะไรนะครับเราก็กำจัดออกหลังจากนั้นเราก็เปิดร่องเป็นร่องขนาดเล็กเท่าที่ทำได้เพื่อให้โคนต้นนั้นได้รับอากาศแล้วน้ำที่อยู่ในตรงบริเวณนั้นไหลออกด้านล่างลงไปสู่พื้นที่ต่ำถ้าเป็นไปได้เราก็อาจใช้สารเคมีในตระกูล copper ที่มีต้นทุนต่ำๆ copper oxychloride copper oxide เนี่ย ไปราดตรงบริเวณโคนต้นเหล่านั้นก็จะช่วยได้ในกรณีที่มีเห็ดขึ้นหรือมีส่วนที่เราทราบเพราะว่า ส่วนใหญ่ มังคุดที่เป็นใบเล็กใบข้อสั้นใบเล็กแคะแกนเหลือง นั่นหมายความว่าระบบรากเขาถูกปิดด้วยดินเลนฝุ่น หรือติดด้วยน้ำที่แฉะเขาจะไม่สามารถทำงานได้อันนี้เฉพาะต้นเท่านั้นนะครับส่วนต้นปกติเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปดำเนินการอะไร เหตุผลสำคัญที่เราจะต้องเปิดโคนแล้วนำเอาเศษวัสดุไปกองเป็นวงแหวนรอบนอกเนี่ยเพื่อที่จะให้พื้นที่รากภายในทรงพุ่มได้รับอากาศได้รับน้ำได้รับอาหารได้รับปัจจัยที่เราจะให้ในตำแหน่งตรงนั้นซึ่งในสาระใน วันพุธถัดไปซึ่งก็จะเป็นขั้นลำดับที่สอง เราก็จะเริ่มใส่ปัจจัยปัจจัยจะใส่อะไรเดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปครับในพุธหน้าพุธท่านจะตัดแต่งกิ่งท่านก็ต้องตัดในช่วงนี้ไปจนถึง ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมโคนต้นนั้นขอให้เปิดทำโคนให้โปร่งวัสดุที่เราเปิดออกก็ไปกองไว้เป็นวงแหวนด้านนอกหลังจากนั้นเราก็จะใช้ปัจจัยในการที่จะไปเสริมความสมบูรณ์ก่อนล่วงหน้าที่จะทำการดึงใบอ่อน อย่างน้อยต้องยี่สิบวันนะครับไม่ใช่ว่าเราใส่แล้วเราจะไปดึงใบอ่อนเลยก็จะทำให้การทำงานของเราไม่ได้ผล นี่คือประเด็นสาระในเช้าวันนี้ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่านสวัสดีครับ